เกรทวรินทร์เก็บตกงานแต่งเจษแพตตี้แคปชั่นกับรูปสวนทางกันจนถูกแซวหนัก ออกมาสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆอีกแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ปัญหาการ เมื่อได้ไปร่วมงานแต่งงานของผู้จัดเจษณัฐพงศ์กับนักแสดงสาวแพตตี้พิมพาพรที่เพิ่งจะควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบเรียบง่าย แต่สุดอบอุ่นไปเมื่อ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยเกรทวรินทร์ก็ได้ลงภาพตัวเอง เพื่อเป็นการเก็บตกบรรยากาศในงาน พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ตอนอยู่ในงานก็นั่งทานข้าวพูดคุย ไม่ได้ลุกไปไหนเลย คนเยอะมันเขินจริงๆครับ แอดพิมแพตตี้เจดเมเกอร์แต่งานนี้ดูเหมือนทุกอย่างจะสวนทางการอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากรูปภาพที่เกรทวรินทร์โพสต์ลงนั้น เป็นภาพขณะที่ตนกำลังสนุกสนาน กับการถือไมค์ร้องเพลงจนแทบไม่อยากจะวางไมค์หรือเดินออกจากตรงนั้นเลย โดยทางด้านนักแสดงสาวจันจิจันจิรา ถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวในทันทีว่ามีคลิปนะ ว่าพี่นั่งนิ่งๆจริงๆ ขอขอบคุณภาพเกรท underscore ไรเดอร์สิภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ